สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับนี่ในที่สุดนะครับล็อต2ก็เข้ามาแล้วนะครับกับเจ้ารอกหยดน้ำยอดฮิตนะครับโอ้โหรอบที่แล้วนี่มาประมาณ 50-60 ตัวนี่ 2-3 วันหมดนะครับก็วันนี้ล็อต2เข้ามาแล้วนะครับกับเจ้า Bison Black Spider นะครับ หรือว่าเจ้ารอกหยดน้ำไบสันแมงมุมดำนะครับที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ล็อตใหม่นี่ครับล็อตใหม่นะครับการเก็บสีนี่ถือว่าเนียนกว่าล็อตเดิมแบบรู้เรื่องเลยครับล็อตเดิมนี่บางทีสีมันอาจจะมีตุ่มๆบ้างนะครับนี่ล็อตใหม่เก็บงานมาเนียนมากนะครับ อ้าว เดี๋ยวเราก็มาอ่านสเปคคุยกันคร่าวๆนะครับความหล่อยังเหมือนเดิมนะครับความหล่อยังเหมือนเดิมนะครับกับเจ้าไบสันแมงมุมดำนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย ตัวนี้นะครับลูกปืนสแตนเลสนะครับกันน้ำเค็ม 5+1 ตลับนะครับหรือเรียกง่ายๆก็6ตลับนะครับแขน CNC มาพร้อมกับน็อตจับยาง EVA นะครับ นะทำให้เราจับแล้วแบบ มันกระชับมือนะครับบางที นิ้วเราเปียกน้ำนะครับบางทีไปจับปลาล้างมือมามือมันเปียกนะครับหรือว่าเหงื่อมันออกนะครับถ้าจับกับพวกยาง EVA พวกเนี้ย มันก็จะจับแล้วก็กระชับมือดูดน้ำนะครับนะแล้วก็ข้อสำคัญน้ำหนักเบา นะ CNC แต่งครับสวยๆเบรกดาวนะครับนี่มีกิ๊กเสียงที่เบรกด้วยนะครับ ลื่นเหมือนเดิมครับตัวนี้ลื่นหายห่วงนะครับ นะ body ก็จะเป็นสีดำนะครับเน้นแบบสมชื่อนะครับแมงมุมดำนะครับตัวนี้คอนเซปต์เขาคือดำดุนะครับดำโหดนะครับ นะคนที่เคยได้ล็อตแรกไปคงรู้นะครับว่าทั้งลื่นทั้งแข็งนะครับอัดไอโดนี่สบายๆนะครับงานกระสูบงานกระพงงานชะโดนี่ตัวเดียวจบ นะครับนี่แล้วก็เรื่องความสวยงามผมบอกได้เลยว่าสามารถเอาไปเทียบกับพวกไดหรือชิเกรดประมาณ 2-3 พันได้เลยนะครับมาพร้อมกับระบบหน่วงแม่เหล็ก ปรับง่ายนี่ครับปรับง่ายนะครับใช้นิ้วคลิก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 นี่มือเดียวก็ปรับได้นะครับสบาย นะครับก็ตัวนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะที่อยากจะลองหันมาตีเหยื่อปลอมอยากได้รอกหยดน้ำที่ราคามันไม่แพงมากแต่คุณภาพเนี่ยเกินราคา บอกได้เลยนะครับว่าคุณภาพนี่เกินราคานะครับและเรื่องความแข็งเนี่ย เดี๋ยวมีรูปผลงานมีคลิปเทสมีอะไรเยอะมากครับ นะก็ผมจัดให้ราคาเดิมนะครับ990 บาทนะครับ990 บาทบวกค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทยนะครับ50 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ขนาดก็กำลังพอดีมือนะครับหน้าแบบอย่างโหดนะครับหน้าแบบดุดุ นะโอ้อย่างโหดมากตัวนี้นะครับ990 บาทเท่านั้นนะครับใครที่มองหารอกตกปลาชะโดรอกตกกระสูบตกกระพงนะครับเน้นงานลุยๆตกช่อน สมบุกสมบันเน้นใช้งานจัดเจ้าตัวนี้เลยนะครับกับ Bison Black Spider นะครับหรือเจ้าแมงมุมดำของเรา นะตัวนี้จุ PE2 ได้100 เมตรนะครับเต็มพอดีนะครับกำลังสวยนะครับก็ลูกค้าที่ซื้อล็อตแรกไปก็ใส่ PE2 นะครับเต็มพอดีเลยนะครับมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวา นะเลือกให้เข้ากับการใช้งานของเรานะครับเราถนัดข้างไหนโอ้ผมลืมเลยครับ gear ratio รอบ 7.3 นะครับ มาตรฐานคนไทยนะครับสายปั่นกบนะครับปั่นเหยื่อผิวน้ำตี blood bait นะครับ นะช่วงนี้ฮิต pencil กันนะครับ pencil ปิ้นป้อนตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะเอาไว้ตีกระสูบช่วงหน้าน้ำ นี่ครับก็อย่าพลาดนะครับล็อตนี้ผมได้มาซ้ายขวาข้างละ40ฉะนั้นรีบหน่อยนะครับช้าหมดอดนะครับอ้อผมลืม ล็อต2นะครับบริษัทไม่ได้แถม spool ตื้นให้แล้วนะครับเพราะว่า ล็อตแรกส่งไปให้ลูกค้าหลายคนลูกค้าก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับเขาบอกว่าไม่เอาละนะเอาไปเพิ่มพวกคุณภาพการตรวจสอบงานมาดีกว่านะครับการเก็บงานก็เลยออกมาดีมากในล็อตนี้นะครับเพราะว่าตัด spool ตื้นออก เนาะเพราะว่า spool ลึกอันเดียวมันก็ครอบคลุมการใช้งานอยู่แล้วนะครับก็แล้วแต่ชอบนะ ก็มาอย่างละ40ตัวมีซ้ายมีขวานะครับเลือกเข้ามาได้เลยรีบทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ นะช้าหมดอดนะครับบอกไว้ก่อนนะครับรอบที่แล้วใครพลาดไปนะเสียใจด้วยนะโอเค เดี๋ยวจะมาจัดชุดโปรเดือน10ให้นะครับนะติดตาม EP หน้าชุดไบสันโปรเดือน10นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ